รายงานตัวนางร้ายช่อง7โพสต์ข่าวดีคลอดลูกคนแรกแล้วจ้า ก่อนอื่นทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่อย่างตาล กัญญาด้วยนะคะ เพราะล่าสุดวันนี้ 19 มกราคม 2566 ตาลได้ออกมาโพสต์ภาพข่าวดีหลังจากคลอดลูกสาวคนแรกแล้ว โดยตาลได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเนเน่ค่ะ เด็กหญิงพินเจนวิริยะโสภา เกิด 18/01/23 หนูหนักแค่ 2.9 ค่ะ เพราะหนูอยากออกมาดูโลกก่อนเวลาค่ะ หลังจากนั้นต่างมีเพื่อนๆดาราเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย อาทิ นาตาลีคอมเมนต์ว่า congrats ค่ะ sis โบชยาดาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเชนธนาคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยนะสำหรับตาล กัญญาได้สละโสดจูงมือแฟนนักธุรกิจแต่งงานไปแล้วเมื่อเช้าวันที่ 18 มิถุนายน 2565